แฮปปี้ปีทอง ขวัญ อุษามณี รุ่งทั้งรักและงานเชื่อหมอดู ไม่เปิดตัวแฟน กลัวกอขวัญ พี่เทมเป็นหมอดูประจำตัวขวัญ แล้วเป็นคนทักว่าไม่ให้เราบอกอเทม หมอดูคู่กายขวัญชี้แจงว่า น้องเป็นคนที่ต้องเงียบเพราะว่าเปิดทีไรมักจะมีปัญหา ต้องรอให้ถึงเวลาก่อน ถามว่าเมื่อไหร่คือตอบได้อย่างเดียวว่าต้องรอก่อน ถ้าตอนนี้ข่าวดีเรื่องงานคือที่สุด ถามว่ามีแววสละโสดไหมต้องลุยเรื่องงานก่อน มีเงินเดี๋ยวความรักมาองขวัญ ขวัญเชื่อเรื่องดวงค่ะ เชื่อมาก คุณแม่เป็นผู้หญิงขี่หลังเสือ แต่การเดินทางในชีวิตเรา เราก็มีคุณแม่คอยบอก และมีพี่เทมที่คอยช่วยทัก และขวัญก็อยากมีความรักที่ดี มั่นคง ขวัญก็อยากจะพูด อยากจะบอก อยากให้เกียรติคนของเรา ตัวเขาเข้าใจไหมกับความรักที่ต้องปิดไว้ก่อน เขาเข้าใจทุกอย่าง เราพัฒนาในทุกๆวันให้ดี เขาเป็นหลักให้เรา คนนี้คุณแม่ไฟเขียวไหม คุณแม่ไฟเขียวอยู่แล้ว เพราะลูกรักใครแม่ก็รักด้วย คนที่ลูกอยู่ด้วยคือลูก ไม่ใช่แม่รวยร้อยล้านพันล้านค่อยแต่ง คือคุณพ่อคุณแม่ขวัญเราก็ไม่ได้มาจากครอบครัวที่มีขนาดนั้น แต่เพราะเขารักกันถึงเวลาเหมาะสมเขาก็แต่งงานกัน ขวัญเป็นครึ่งหนึ่งของคุณพ่อคุณแม่ ขวัญไม่ได้ต้องการเงินของใคร แต่ขวัญแค่ต้องการความจริงใจของคนที่รักขวัญจริงๆ รักขวัญที่เป็นขวัญ ไม่ใช่รักแบบที่เราเป็นตุ๊กตาที่ไม่กล้าเปิดตัวเพราะดวง ขวัญกลัวจะเลิกค่ะ ไม่ได้เกี่ยวว่าปิดแล้วธุรกิจจะปัง แต่ขวัญอยากรักษาคนที่ขวัญรักไว้ให้อยู่กับขวัญนานๆนขวัญอุษามณีเชื่อหมอดูไม่เปิดตัวแฟนข่าวสดบันเทิง